หลับก็ปลุก มา
มาไปดูค่ะว่าเรามีอะไรมาให้แม่เพนนะคะทุกคน เอะเอะเอะอะไรเขียวเขียวๆเรื่องแสง นอนหลับ เอาเด้อพี่น้อง
แม่ผู้บ่าวมาหาหาเอ็ดลงแล้ว
เอาว่าจะได้ใส่
ผู้บ่าวมันต้องทางไหนไปเบิ่งอ่า เสร็จแล้ว
ว้าว มีอะไรนะ
มาไฟเสื้อไผ่แห้ง
ไปเบิ่งกันหน่อยแม่
ขอบคุณนะคะชุดใหม่
ยังเขียวอุ้มลุมอุ้มลุมเนาะ
แม่งสิบอกแม่คือแม่งบ่งกะเรียนนี่บอก
นะ
มันสวยดีไหมครับ
มากบอก
ปาโถ
พี่น้องมาเบิ่งดู
ปาโถปาโถ
บอมาตั้งเศร้าเด้อไปชวนให้แม่ครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะครับ
ขอบคุณกำลัง อืมกำลังใจจากบ้าน
อันนี้คือชุดเสร็จแล้วพร้อมใส่แล้วนะคะ ทุกคนมาเบิ่งว่าเป็นจังใดให้แม่เปิด
สวยไหมแม่ สวยอีหลี
เหนียวเหนียวจับให้เป็นหนีก่อนเนาะ
เหนียวกราบเหนียวกราบ
ให้แม่เปิดเบิ่งนี่
โอ้ยผู้ขาก็ผสมสูตรใหม่ลูกซะเนาะไม่หมาเข่าซะเนาะ
นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
สวยอยู่แม่มันสวยอีหลี
ชุดใหม่แม่เพนนภานะคะ
สีเขียว สีเขียวสุดปูเด้สุดปูกับเจมส์บอลสุดปูกับบักตาเหลี่ยม
จากพลัง บ้านฮักไวบีนะคะ พี่น้อง
บักตาเหลี่ยมกับสีเขียวคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมือใส่นั่นแต่งตัวแล้วนั่นแล้วตั้ง
นี่
แม่ถ่ายถ่ายรูปให้เบิ่งหน่อยเด้อ
เดี๋ยวสิตัดภาพทาน
เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ
บ่แล้วก็เอื้อนพวกอ้ายมา
บอกเอาลอง
มาทาเบิ่ง
อ้ายมัน
เบิ่งแม่
อีกรอบตอนแม่ใส่ชุด
ไหลให้พี่น้องเบิ่งว่าใส่แล้วมันสิเป็นจังได
สวยสวย
สวยสดใส
สีใส่ได้พอดี แม่นี่แม่พ่อเราเฝ้าเย็บประสันเฝ้าเย็บประสันจนว่าบู
มันหนักสละ
นายโย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่อยุตันให้หมดเลยเด้นี่
ไปเอาให้แม่เมื่อเช้านี้นะคะ
ใส่กีตาร์ให้หมดเลย
ใส่กีตาร์ให้หมด
แล้วมองมีบางกระใส่กีตาร์ให้ได้ไหม
ด้วย
ป๊าดบางปะไดก็ใส่โอ้
ใส่ให้หมดเลย
เสียดายแต่ลูก
แม่พ่อแม่พ่อนมาใส่บอใส่เลยแม่ใส่เบิดเลย
โอ้ยยังใส่อยู่
ใส่หมดเลยจริงๆสีเขียวเด้อสีเขียวเหนียวซับ
ให้แม่ลองเบิ่ง
สอบแล้วนะคะพี่น้อง
ทดสอบทดสอบ
ย่านแตะขี้โพหรอวะ
อี
คันขี้โพมันมันไหลแห้งๆอีหลีค่ะมันนั่นอีหลีจังหาระบาย
มัน มันเป็นปกติ
บ่ยิบโอ้เอาคือวิน
แม่ไปแม่
อ๋อ
จังซั่น
หาหาระบายมา
อืมแต่มันไหลอีหลีเฮาจังเอาแหนมัน
คุณนะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ตัดคลิปมาหาเก็ดมานี้กัน
เที่ยงเจ็ด
ตัด
กำลังสิ
ตัดคลิปมาหาเก็ดมานี้กัน
เออแมน
กำลังสิเอ้า
เพื่อจะเห็น
เออเออ
อัดคลิปไปหาพี่
เพื่อเห็นอี
เดี๋ยว
บอลดีกว่า
มีนา
อัดคลิปไปหาพี่บอลดีกว่า
อ่า
นี่
เสียหัว
มาเบิ่งปล่อยหวาน
อ้าวหนูยังไม่เห็นผมเหรอ
เบื้องหน้าซึ่งกันและกันไว้เพื่อน
เบิ่งปล่อยหวาน
น้องปล่อยหวานไม่ค่อยปล่อยหวาน
โอ้ย
หมดแล้ว
นี่
อืมอย่าหลอก
ป้า
พี่น้อง
หูสิบให้แม่นะ
สวยอยู่แม่อะไรอยู่แม่ไปข้างหลังแล้วบ้าง
โอ้
นี่
ได้แล้ว มันแน่นบ่แม่
พอดีป่ะแม่
อืมแม่น
เอาจากใส่ที่แม่ว่าเด่น
เออแม่ขี้โผใหญ่กว่าเก่าเถอะ
แม่บ่ได้บ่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 เป็นอย่างหรอกบ่มันบ่ได้บ่น่ะ
บ่น่าเกลียด แม่นบ่
ได้อยู่เพราะว่าตรงนี้มันก็บานออก
สวยแล้วดีนี่ฮะนี่
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยตัวสวยอีหลี
สวยอีหลีมีถึงกล้องค่ะ เนี่ยกล้องกล้องกล้องสดนี่แบบว่าสวยมาก
สวย สวยเด้อนี่สวย
ไปทางแรกได้สวย
นี่เด้อพี่น้อง
เพราะว่าตรงนี้มันนั่นอยู่ได้อยู่มันเข้ารูปพอดี
อืมของโตแห้งหรอกแล้ว
ครับขอบคุณนะครับ
นี่สวยเด้เนี่ย
ขอบคุณที่ support แม่นะ
ขึ้นกล้องแห้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แม่
ขอบคุณมากมากนะคะ
ขอบคุณแทนแม่แม่ๆด้วย
สำหรับชุดสวยๆบ้านฮักเก็บบอลกับยายหยี
ครับ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณคร
ขอบคุณพี่ไมค์ขอบัคุณเอื้อยๆพี่ๆแม่ๆ
บ ขอบคุณเลย
ทุกคนนะครับ
อ่อนต้นเลย
รอมาโดนนี่ไทยเบิ่งเลยเดี๋ยวชุดหนึ่งมากันในไทย ชุดแรกยังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะไม่ถ่ายชุดแรกให้เบิ่งนั่น
ชุดนั่นน่ะ จะว่าเก่าแต่เดี๋ยวตนเนาะชุดนั้นจะว่าเก่าลูกก็ลืมบัดละ
พี่แจกว่าเอาหมอนี่คืองามแท้
นี่
นี่ละงาม
เนี่ยมาแขนบานๆ
นี่ละ
แขนแบบนี้
เพราะว่าเฮาเฒ่าเฮาเฮาเฒ่ามันจังบ่เห็นหงจังซี่
แม่สวยแล้วบ่ตรงนี้มันก็บ่เป็นบ่บ่เป็นอย่างแม่มันมันมันลงน้ำกัน
เป็นรวม
มันลงประเทศ
น้อยๆมันค่ะ
แม่นตามประเทศ
สวยนี่ตรงนี้แบบสวยมาก
ตรงนี้มันบาน
เออ
มาหลับกันเนาะ
มันบานสวย
ต้องถ่ายรูปแล้วนี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
โอเคนะแม่
ถ่ายรูป
เด้อพี่น้องค่ะ
สามารถเย็บเข้าได้อีกอยู่แม่แอล
ให้แม่เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณพลังบ้านฮัก YB ด้วยนะคะ
หนูถ่ายรูปให้แม่